ประมวลภาพประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ นายกอบจ.เพชรบูรณ์ เป็นประธานในพิธีเปิดถนนสายบ้านหนองแต้ว หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลนาสนุน อำเภอศรีเทพ นายกอบจ.เพชรบูรณ์ ลงพื้นที่สำรวจอ่างเก็บน้ำบ้านหนองแต้ว หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลนาสนุน อำเภอศรีเทพ งานประเพณีสงกรานต์ปีใหม่ไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดเพชรบูรณ์ พิธีเถลิงศกมหาสงกรานต์เพชรปุระ หกร้อยสี่สิบสาม ปี วัดมหาธาตุ สวดมนต์ต้อนรับจุลศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด และพิธีสรงน้ำพระ นายกอบจ.เพชรบูรณ์ ร่วมต้อนรับรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจราชการ พร้อมมอบนโยบายในการปฏิบัติงาน ให้แก่หน่วยงานจังหวัดเพชรบูรณ์ พิธีบรรพชาสามเณร และบวชศีลจารินี เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน ณ วัดไตรภูมิ พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ วัดเพชรวรารามพระอารามหลวง พิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณ และการแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ ณ หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ การฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ผู้คัดกรอง และบำบัดยาเสพติด ระบบสมัครใจ ซี บี ที เอ็กซ์ ณ โรงเรียนอบจ.เพชรบูรณ์ วังชมพูวิทยาคม อบจ.เพชรบูรณ์ ส่งมอบการปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย ตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่ตำบลท่าพล จำนวน สอง แห่ง และในพื้นที่ตำบลชนแดน จำนวน สิบเอ็ด แห่ง โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนอบจ.เพชรบูรณ์ อบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่อง นวัตกรรมการอ่านภาษาอังกฤษ ภาษาไทยให้ยั่งยืน ในระหว่างวันที่ สามถึงสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีทำบุญเนื่องในโอกาสครบรอบ หก ปี พิธีวางศิลาฤกษ์สร้างพุทธมณฑลจังหวัดเพชรบูรณ์ ณ สถานที่ก่อสร้างพุทธมณฑลจังหวัดเพชรบูรณ์ บริเวณหลังศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ กิจกรรมสืบสานวิถีถิ่นชาติพันธุ์ อากาศ ขุนเขา และเรื่องราวเพชรปุระ เพื่ออนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น รักษาอัตลักษณ์และขนบธรรมเนียมของชาติพันธุ์ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ อบจ.เพชรบูรณ์ นำรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่แบบภาพดิจิทัล พร้อมยูนิตทันตกรรม ออกให้บริการเอ็กซเรย์ปอด ณ อบต.บ้านโคก อบจ.เพชรบูรณ์ออกให้บริการตรวจสุขภาพช่องปากเชิงรุกแก่ประชาชน โดยดำเนินการตรวจสุขภาพช่องปาก การขูดหินปูน การอุดฟัน ถอนฟัน เคลือบฟลูออไรด์ รวมถึงให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพฟันที่ถูกต้อง ณ รพสต.วังซอง ตำบลท่าพล อบจ.เพชรบูรณ์จัดกิจกรรมรดน้ำขอพร นายอัครเดชทองใจสด นายกอบจ.เพชรบูรณ์ พร้อมคณะผู้บริหารและผู้ทรงคุณวุฒิของอบจ.เพชรบูรณ์ เนื่องในประเพณีสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกอบจ.เพชรบูรณ์พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาและข้าราชการอบจ.เพชรบูรณ์ ร่วมรดน้ำดำหัวและขอพร นายสรัญยูมีทองคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ และนางรุ่งระวีมีทองคำ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ เนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อบจ.เพชรบูรณ์ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า โครงการก่อสร้างพนังกั้นน้ำ เพื่อป้องกันการพังทลายของตลิ่งบริเวณคลองบุษบง บ้านกุฏิพระ หมู่ที่ สี่ ตำบลท่าข้าม อำเภอชนแดน อบจ.เพชรบูรณ์เข้าร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และวันอนุรักษ์มรดกไทย ณ วัดสนามบิน ตำบลสะเดียง พิธีเปิดงานบวงสรวงสมโภชศาลหลักเมืองนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นการจัดงานสมโภช แปดสิบเอ็ด ปีศาลหลักเมืองนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยอบจ.เพชรบูรณ์มอบงบประมาณสนับสนุนการจัดงานจำนวน สองแสน บาท งานแถลงข่าวงานแสงแห่งศรัทธา วิสาขปุระณมีบูชา ภายใต้โครงการส่งเสริมกิจกรรมเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวศรีเทพเมืองมรดกโลก ณ โบราณสถานเขาคลังนอก อำเภอศรีเทพ พิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทย และทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและปวงชนชาวไทยนานับประการ ประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมการพัฒนาเด็กประถมวัยระดับจังหวัดเพชรบูรณ์ ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมร่วมกิจกรรมจัดทำบันทึกความเข้าใจและความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู เพื่อให้การขับเคลื่อนงานดังกล่าวเป็นรูปธรรมและมีประสิทธิภาพ พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีมอบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ ตามโครงการสร้างการรับรู้ภูมิปัญญาผ้าไทย และผ้าลายพระราชทาน ประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อร่วมหารือข้อราชการ รับมอบ ติดตามนโยบายและภารกิจสำคัญของจังหวัด กิจกรรมสภากาแฟประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดโดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคม กิจกรรมสภากาแฟครั้งนี้ จัดขึ้นในบรรยากาศที่เป็นกันเอง อบอุ่น และเต็มไปด้วยมิตรภาพ โดยมีการพูดคุยถึงแนวทางการทำงานร่วมกันในอนาคต รวมถึงการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาต่างๆ ที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดเพชรบูรณ์ให้ดียิ่งขึ้นอบจ.เพชรบูรณ์ส่งมอบวัสดุในการป้องกันโรคไข้เลือดออก และอบรมพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุข ภาคีเครือข่าย ภายใต้โครงการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกจังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อบจ.เพชรบูรณ์ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงาน เสริมคันดินกั้นแม่น้ำป่าสัก ตำบลห้วยสะแก อำเภอเมือง